โอเค ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับ สั้นๆ unboxing สั้นๆนะครับสำหรับคนที่รักความสวยความงามนะครับ กับเจ้าตัวมินิ หายฟู่หายฟูหายฝูอะไรสักอย่าง จริงๆมันคือ mini HIFU นะครับไอตัวนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการใช้คลื่น Ultrasound แบบเข้มข้นสูงเนี่ย ส่งคลื่นนะครับเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อในชั้นผิวหนังนะครับในระดับลึกเลยนะครับ ถึงชั้น Superficial Muscular Aponeurotic System นะครับ คือผิวหนังชั้นในเลยนะครับ อันนี้ คือเจ้าคลื่นเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อผิวหนังเนี่ย หดตัวนะครับ เหมือนกับการเย็บที่เนื้อเนี่ยทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนหรือสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆขึ้นมานะครับ คือ อันนี้เนี่ยมันดีตรงที่เราไม่ต้องไป ทำเหมือนทำศัลยกรรมอ่ะใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำเองที่บ้านเพราะมันเป็น home use แล้วก็ยังทำให้หน้าเนี่ยอ่อนเยาว์ลงด้วยนะครับ หน้าเด็กลงเรื่อยๆ คือผมว่าผมคงต้องการมาก ตอนที่สั่งซื้อไปนะครับ ก็สั่งจากช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ คือของในกล่องเนี่ยเขาก็แพ็คมาอย่างดี ส่วนสิ่งที่เขาให้มาก็คือให้มา 2 อย่าง นะครับ คืออย่างแรกเนี่ยก็คือเจลนะครับไฮฟู่ที่เขา ให้มาเพราะว่ามันจะต้องใช้คู่กัน นะครับ อันนี้ ตัวเจลไฮฟู่เนี่ยก็ดูก็รู้ว่ามันก็มาจากจีน ค่อนข้างจะมาจากจีนพอสมควร งั้นเรามาแกะกล่องกันเลยก่อนเลยนะครับ คือด้านหลังเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยสำหรับ ผู้ที่ชอบรักความสวยความงามระดับ Expert หรือว่า Advanced นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวันที่ผลิต นะครับ นิดหน่อยตรงก้นไม่มีอะไรนะครับงั้นเรามาแกะกล่องกันเลย ข้างในเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับ มีแค่2อย่างก็คือมีเจ้าตัว instruction manual ซึ่งเป็นภาษาจีน นะครับ จะลองกด pause แล้วก็ลองเอากลับไปอ่านกันก็ได้นะครับ จะบอกว่าใน instruction อันนี้เนี่ย ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานก็ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนหน่อยก็แจ่ม แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็มาดูที่เจลจริงๆเนี่ย ส่วนตัวผมเองอยากจะให้เขาให้เจลเรามาเยอะกว่า 100 ml นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าราคาที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เร้าใจนะครับ ราคาที่ผมได้มาเนี่ย ต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบ ก็ลองไป search หากันดูได้ตาม ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ มันจะมีหลายหลายราคาหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวส่วนฉลากด้านบนเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าอันนี้มันเป็น high grade เลย นะครับ เขาบอกว่าเราไม่ต้องกลัวแพ้เลยตรงนี้เนี่ย เพราะว่า ส่วนประกอบที่เขาใช้เนี่ยส่วนมากจะทำจากดอกไม้แล้วก็จากพืชนะครับ นี่ครับนี่คือสิ่งที่เขาเขียนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร นะครับ แล้วก็เราคราวนี้เราก็มาถึง ตัวเอกของงานเลยดีกว่านะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันมาอยู่ในกล่องสีขาวนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านบนอะไรไม่มีอะไรนะครับ แต่ทำ ผมว่ากล่องเขาทำค่อนข้างที่จะดูไฮโซดีชอบนะครับ แล้วก็เราก็จะเปิดกล่องขึ้นมาเลย ตาดา นะครับ ของที่เขามีอยู่ให้ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง เจ้าตัว mini HIFU เนี่ยคือจริงๆ การใช้งานเนี่ยคือมันไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ว่ามันเป็น home use ก็จริง แต่อยากให้ใช้งานให้ถูกวิธีมากกว่า เพราะว่า ถ้าใช้ผิดวิธีมันก็เกิดปัญหาได้นะครับ อย่างง่ายๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าจะใช้งานเนี่ยผมอยากจะให้ อย่าลืมใช้เจลทุกครั้ง เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้างความร้อนให้ สร้างความร้อนกับผิวหนังได้ค่อนข้างที่จะสูง มันควรจะต้องมีเจลคอยช่วยตลอดนะครับ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มในเรื่องของ unboxing กันต่อก่อนดีกว่านะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยก็คือมีใบ เป็น product certified นะครับ ว่าอันนี้เนี่ยรหัสอะไร นะครับ ด้านหลังไม่มีเก็บไว้ก่อน แล้วก็เป็น manual instruction นะครับ อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันมีสมมุติว่าเราอ่านภาษาจีนไม่ออกใช่ไหม ก็มาดูที่ มันมีภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับ ฉะนั้นคือวิธีการใช้เนี่ยเราควรจะต้องอ่านให้ละเอียดก่อน นะครับ แต่สำหรับคนที่ ไม่เทพเรื่องภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ในเรื่องของสงสัยตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเก็บมันไว้ข้างๆ เหมือนเดิม นะครับ ส่วน ตัวเอกยังไม่ถึงตัวเอกของงานด้วยนะครับ คือสิ่งที่เขาให้มาเราอีกอันนึงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับ 1 เส้น นะครับ ส่วนขนาดของไฟสเปคของไฟเนี่ยก็ตามที่ระบุไว้เลยนะครับ Made in China ไป ทำจากที่ไหนไม่ได้ต้องทำจากที่นี่นะครับ แล้วก็ตัว ปลั๊กหัวปลั๊กเสียบนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ผมก็จะวางไว้ข้างๆ ส่วน มันยังมีมาให้อีก 2 แบบนี่หน้าตาคล้ายเครื่องโกนหนวดมาก นะครับ ก็คือ มันจะมีตัวฝาปิดมาให้เราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เสร็จแล้วก็ควรจะต้องปิด นะครับ เพื่อกันพวก สิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออันนี้คือหน้าตาของมันคือน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ คุณผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยสบายเลยเบาทีเดียวนะครับ ต่างจากตัวแบตเตอเลี่ยนที่ผมเพิ่งทำรีวิวไป นะครับ อันนั้นเนี่ยหนักค่อนข้างที่จะเกินครึ่งโลมาด้วยซ้ำอันนี้เบามากนะครับ ใช้ก็ถือชิวๆเลย ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะต้องทำคลิปแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการใช้แบบละเอียด แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานคร่าวๆเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเสียบปลั๊ก ก่อนเลย นะครับ เสียบเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปเสียบกับตัวไฟบ้านเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด power สักพักหนึ่ง นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนี้เราอย่าลืมที่สำคัญคือเจ้าตัวเจลเนี่ยนะครับ จะต้องใช้ควบคู่กันไปด้วยตลอด แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มที่ระดับ 1 ก่อนก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลเวล นะครับ เราเริ่มที่ระดับ 1 ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผิวหนังของเราเนี่ยมันจะทน กับเจ้าตัวคลื่นเนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ ความหนาบางของผิวแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ส่วนที่คนทำกันส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นบริเวณของแก้มมากกว่า แต่ในส่วนของช่วง บางช่วงของอวัยวะเนี่ยไม่แนะนำว่า ไม่ควรทำนะครับ ก็คืออย่างเช่นพวกใต้ตา นะครับ กับพวกตรงคล้ายๆแถวลูกกระเดือกครับ ก็คือมันจะมีแถวต่อมไทรอยด์นะครับ ตรงนั้นมันจะไม่ดี เอางี้เพื่อความกระจ่างเนี่ยใน manual instruction เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เนี่ยนะครับ มีจุดไหนที่ควร จะทำได้ดีนะครับ ก็คือในส่วนของเรื่องหน้าผากที่ผมบอก แล้วก็แก้มแล้วก็ส่วนช่วงตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่าไปทำตรงกลาง นะครับ เพราะว่ามันใกล้ๆกับต่อม เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ ส่วนของวิธีการใช้เป็นการถูอย่างนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าเนี่ยนะครับ คือ ตรงนี้แหละที่มันจะต้องใช้ในการที่ถูขึ้นไปนิดนึง ก็คือเหมือนใช้รังสีนะครับ พอเวลาที่แตะกับผิวเราแล้วก็กดอยากจะยกกระชับตรงนี้เนี่ยมันหย่อนใช่ไหมเรา แล้วก็ยิงรังสีแล้วก็ค่อยลูดขึ้นอย่างเงี้ยได้ นะครับ ลูดขึ้นได้ ลูดขึ้นได้นะครับ ทำอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ตอนอันนี้เนี่ยก็ ต้องเข้าใจก่อนว่านี่ยังเป็นการ unboxing นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบจริงจังอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ กำลังเล็งๆอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรคระบาดเนี่ย มันก็ทำให้ คือคนเราต้องอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อคือสิ่งที่เราจะทำได้ ถ้าเกิดว่า รักความสวยความงาม แล้วอยากจะอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปคลินิกทำศัลยกรรม ก็ลองเจ้าตัวนี้ราคามันต่างจากตัว top แบบ 3-4 หมื่นนะมันคิดดูว่าต่างกันกี่เท่านะครับ มาลองดูตัวนี้ก่อนแล้วก็ ชอบ ถ้าเกิดว่าชอบแล้วก็ค่อย up level ไป ตัวอื่นก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กับพี่ๆน้องๆคนอื่นได้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สรรเสริญสรรเสริญ ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมล้างมือ ใส่หน้ากาก แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเลยจับ subscribe.